อเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป วันนี้ก็จะได้มาพูดคุยสนทนา กับ คุณครูพวงพรศรีสมบูรณ์และก็คุณโยมแม่นาง ซึ่งเรื่องที่จะได้นำมากล่าวเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้ ชื่อเรื่องว่าโกงความตาย เรื่องนี้ก็มีสาระมีประโยชน์โปรดใช้วิจารณญาณในการสดับรับฟังนะก็ขอ เจริญพรญาติโยมได้รับฟังจากคุณครูพวงพร ศรีสมบูรณ์จ้ะเจริญพร โยมแม่อ้าวเป็นยังไงบ้างเรื่องโกงความตายเป็นยังไงแม่
สาธุค่ะ ก็เมื่อปีที่แล้วค่ะ
อืม
อ่า มีอาการเจ็บป่วย ปวดท้องอยู่ประมาณสองวัน
อืม
ทีนี้ก็ได้ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เป็นโรคกระเพาะ
อืม
ค่ะ หมอก็จัดยาให้ทาน พอมา มาถึงบ้านมาทานยาที่บ้าน นอกจากอา อาการปวดท้องแล้วก็จะมีอาการเป็นไข้
อืม
ร่วมด้วย น่าจะเป็นประมาณวันที่สามของการป่วย
อืม
ก็ได้กินยา พอมาวันต่อมา ใน ในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีอาการเหมือนกับเป็น เป็นไข้ขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน
อืม
แบบ วูบขึ้นมาเลย
โอ้
ค่ะ แล้วก็มีอาการหนาวสั่นนะคะ
อืม
หนาวสั่นแล้วเหมือนกับมีอะไรมาจุกที่คอ
อืม
ทำให้เราหายใจไม่ออก อ่า
อืม
เราก็ได้กินยาแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว
อืม
อาการนั้นก็ค่อยๆเบาบางลง ก็หายไปนะคะ ทีนี้ก็เป็นอาการเหมือนคนปกติ แต่ว่าในช่วงที่ป่วยก็คือทานข้าวไม่ได้เลย
อืม
ทานโจ๊กอย่างนี้ก็ได้ทีละช้อนสองช้อน นะคะ
อืม
พอหลังจากนั้นละช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้น ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนหนังสือว่าจะเขียน เขียนเพลง เขียนหมอลำที่เคย
อื
เคยใช้ในสมัยที่ยัง
ม
อ่า สอนอยู่
เป็นครูสมัยก่อน
ค่ะก็ว่าจะมาบันทึกเพลงไว้
อืม
กลัวมันจะลืม ก็ร้องไปบันทึกเพลงไปสักพักหนึ่ง เกิดอาการเหมือนเดิมค่ะ
โอ้
ก็คือชักกระตุกขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้เป็นดื้อๆเลยเนาะ
ค่ะ คือมันไม่มีอะไรเตือนเลยนะคะ
ไม่มีเตือนเลย
จะวูบขึ้นมาทันทีเลย
อืม อืม
ก็ อ่า นึกได้ว่ามันเป็นอาการเหมือนตอนเช้าที่เราเป็น เพราะว่าจากที่เราป่วยมาสองวันสามวันไม่เป็น จะมาเป็นวันนี้
อืม อืม
เป็นอาการเหมือนเดิม คือหายใจไม่ได้ แล้วก็หนาวสั่น
อืม
ชักกระตุกเลยค่ะ
อืม
ก็รีบวิ่งไปเอายามาทาน
โอ้
ก็กินยาแก้ไข้ ตาก็มองไม่เห็นหรอก เพราะว่าตามันก็ลาย เพราะตัวเราชักกระตุก
อืม
ก็เห็นแต่ว่าลดไข้ลดไข้ ก็เอาตัวนั้นมาแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว
อืม
ช่วยเหลือตัวเองตอนนั้น
ช่วยเหลือตัวเองค่ะ คือคือเรียกคนอื่นไม่ได้
อืม อืม
ณ เวลานั้นคือต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้น
อืม
อืม
ทีนี้ก็คิดได้ว่าสติของเราอย่างเดียว เรามีสติในขณะที่ อ่า เหมือนเราจะหมดลมอ่ะ
อืม
เหมือนอาการแบบเราหายใจไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสติเราปล่อยไป เราก็จะหมดไปแล้ว
โอ้
หมดลมไปแล้วถึงขั้นนั้น
อืม
ก็คือรุนแรงมาก
อือฮึ
หายใจไม่ได้เลย
อืม
ถ้า ถ้าเหมือนใน ในเราดูหนังก็เหมือนมีใครมาบีบคอเรา
โอ้
ค่ะ ประมาณนั้น
โอ้
ทีนี้หลังจากนั้นพอตกตอนกลางคืน
อืม
ตกตอนกลางคืนมาหลับตาลงนี่หลับไม่ได้ค่ะ
อืม
จะมองเห็นแต่ไฟ
โอ
ดวง้ไฟลุกเปลวไฟลุก
โอ้
หลับตาไม่ได้เลยค่ะ
พอหลับตาปั๊บเห็นเป็นเปลวไฟเลย
ใช่ใช่เลยค่ะเป็นเปลวไฟลุกเลยค่ะ
โอ้ลุก เอ๊ะแปลก
ค่ะ ก่อนหน้านั้นคือกลางคืนเราจะฝันแต่ว่าไปเที่ยว ไปกับรถทัวร์
โอ้
ไปกับคนเยอะๆ
โอ้
ค่ะ ไปเที่ยวทุกวัน
อือฮ
ไม่รู้ว่าไปไหน
ึ โอ
แต่ไปเที่ยวตลอด
้
พอมาคืนนี้คือร้ายแรงที่สุด คือหลับตาลงไม่ได้เลย
โอ้โฮ
ค่ะ ก็จะเป็นอยู่ สองสาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่คือจะรุนแรงมาก หลับตาลงปั๊บเหมือน เหมือนกับเราใจจะขาด
อืม
ก็เลยสะบัดมือตัวเอง
โอ้
สะบัด คือไม่ ไม่ยอมที่จะจมอยู่กับตรงนั้น เหมือนกับว่าเขาจะมาเอาเรา เราไป
อืม
เหมือนมีใครมาจ้องจะเอาเรา ก็สะบัดออก ทีนี้มา มานึกดู พอลืมตาขึ้นมานึกดูว่า เราเคย เคยได้ยินเพื่อนที่โรงเรียนเขาพูดว่า อ่า คุณสมบัติของทองเนี่ย ทองคำ มันสามารถที่จะป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้
อืม
เราก็เลยนึกได้ เพราะตอนป่วยเราก็ถอดออกหมด
อ๋อ
ก็เลยไปเอามาใส่สร้อยแหวนอะไรต่างๆ สร้อยพระอะไรเราก็เอามาใส่
อืม
ก็เลยมานอน ทีนี้พอมานอน ไอ้ ไอ้ที่เราผ่านมาน่ะ คือเราไม่ได้นอนเลย เราเหนื่อย เราเพลียเรา
อืมใช่ๆๆ
เราสาหัสแล้วตอนนี้
ใช่ อดนอนเนาะ
ค่ะ เราก็เลยพูดกับตัวเอง คือคิดขึ้น ขึ้นมาเองเลย มันไม่รู้มันมายังไง
อืม
คิดขึ้นมาเลยว่า เธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ
โอ้
เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อืม
ฉันน่ะทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติมาเท่าไหร่ ฉันเป็นครูมา สามสิบแปด ปี พอฉันเกษียณ ฉันก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีบ้าน มีรถ มีลูก มีหลาน
อืม
ที่ฉันจะได้ ได้ชื่นชม
อืม
ในผลงานของเราที่เราทุ่มเทเสียสละเพื่อประเทศชาติ ไม่ใช่แค่ประเทศชาติ เพื่อโลกอันสวยงามด้วย เพราะว่าเป็นครูนาฏศิลป์นะคะ
อืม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 โอ
ค่ะ ก็สร้างแต่สิ่งสวยงามเนาะ
้โอ้โหใช่ใช่
ใช่ลูกใช่
สร้างแต่ความบันเทิง แต่ว่าผลงานของเรากว่าจะสวยงามนั้นเรา
อืม
อืม
ก็ต้องฝึกต้องฝน
ใช่
อ่า ต้องสู้
ขันติวิริยะ
อ่าหลายๆอย่างกว่าจะได้
อืม พากเพียร
ชุดการแสดงสวยงาม
อืม
อืมอืม
มาสักชุดหนึ่ง
ใช่ประดิษฐ์ประดอยลูก
ต้องต่อสู้กับอะไรมาบ้าง ต้องฝึกซ้อมเด็ก
อืม
ใช่ใช่
เด็กลำบากลำบนบ้านอยู่ไกล
อืม
ครูก็ต้องไปรับไปส่ง
อืม
เงินทองไม่พอก็ต้องเป็นทุนทรัพย์ของเรา
อืม
ที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานให้
อืม
ก็เลยว่า อ้าว ในเมื่อฉันเกษียณแล้ว อ่า ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จะไม่ให้ฉันอยู่ชื่นชมในผลงานของฉันเลยเหรอ
อืม
อืม
จะไม่ให้ฉันมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของฉันเลยเหรอ
อืม
ก็เลยว่า เอาอย่างนี้นะ ฉันขอโอกาสก็แล้วกัน อีกยี่สิบปี เราถึงมาคุยกัน
โอ้
ก็บอกเขาแบบนั้น เราก็เลยหลับไป
หลับไป
หลับไปค่ะ
เออหลับไป
หลับไปทีนี้ หลับไปก็ฝัน ฝันว่า เหมือนกับเรานอนอยู่ที่บ้านแล้วเราก็กอดหมอนไว้เนาะ เหมือนกับว่าเรารับงาน เข้ามาจ้างเราไปแต่งหน้านางรำเพราะว่าปกติเราก็รับแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ
อืม
เป็นอาชีพเสริมของเรา
อืม
เราก็ไป พอวันงาน
อืม
วันงานถึงเวลามีคนมารับ เราก็เดินออกไป จะเป็นเด็กผู้ชาย ใส่ ใส่ชุด เหมือนกับเสื้อดำกางเกงดำ แต่หน้าตารูปร่างเขาน่ะดีมาก
อืม
เป็นหนุ่ม
อืม
น่าจะวัยยี่สิบต้นๆค่ะ
อืมอืม
เข้ามารับเรา เราก็เดินตามออกไป
โอ้
พอเดินตามออกไปมันจะเหมือนข้างนอกมันจะมืดหมดเลย เหมือนเป็นกลางคืน
โอ้ อืม
แต่เราจะเห็นชัดเจนคือมีมีรถเก๋งอยู่สองคัน
อืม อืม
อ่า จอดอยู่ข้างกัน อ่า หันหัว หันหัวไปทางนี้ อีกคันนึง หันหัวไปทางนี้เนาะ ก็จะมีเด็กผู้ชายนะคะ ประมาณเกือบยี่สิบคน
อืม
เขาจะยืนเรียงกันอยู่แถวรถน่ะ แต่เขาจะเหมือนกับเขาเล่นโทรศัพท์
โอ้ โอ้
เหมือนเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะมาไหม
โอ้ก็ไม่สนใจ
ไม่ได้สนใจเขาก็เล่นของเขาไปแต่เด็กทุกคนน่ะ
อืม
คือหุ่นเหินอะไรจะเหมือนกันหมด
โอ
หน้าตาผิวพรร้ณขาว
อืม
แต่งชุดดำเป็นเสื้อเหมือนเสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว
อืม อืม
ค่ะ ทุกคนเลย ก็ไปยืน แล้วก็ยืนกอดหมอน แล้วก็มองดู เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครสนใจ เราก็ยืนอยู่นาน เพื่อให้เขาถามเรา เขาทักเรา ก็ไม่มีใครทัก เราก็เลยพูดว่า อ้าว คนเยอะขนาดนี้ละ รถแค่สองคัน
โอ
เราจะให้ไปคันไหน
้
มันจะพอที่นั่งจะพอกันไหม
อืมอืม อืม
เราก็ถามไปประมาณนี้ เราก็ได้ยินเสียงตอบว่า ไปรถผมก็ได้ครับ
อืม
เขาตอบมา แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนตอบ
อืม
ได้ยินแต่เสียง พอเราได้ยินอย่างนั้น เขา เขาก็ยังทำกิจกรรมอะไรของเขาเฉยอยู่ เราก็เลย อืม ถ้างั้นไม่ไป เพราะเขาไม่ได้สนใจ ก็กลับหลังหันค่ะ
อืม
ก็เดินเข้าบ้านไปเลย
อืม
ฝันนั้นก็คือจบ
อืม
ทีนี้พอจะสว่างเนาะ มันเป็นฝัน ฝันหลายเรื่องต่อกัน พอจะสว่างเรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับเราอยู่ใน ในหนังจีนนะคะ มันเหมือนเป็นทิวเขาอยู่ข้างหน้า
โอ้
แล้วก็จะมี อ่า เหมือน เหมือนผ้าขาวๆนะคะ
อืม
เหมือน เหมือนเป็น เป็นธงทิวสีขาวๆปลิวสะบัด
อื ม อืมอืม
ไสว แล้วก็มีเพลง
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร มันจะคลอมาเบาๆ แต่เพราะมาก
อืม
แล้วก็มีเสียงนก
อืม
เหมือนเวลาที่เราดู ดูหนังบรรยากาศตอนเช้านะคะ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
อืมอืม
ก็ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงเพลง ทีนี้เราก็ลืมตาขึ้น พอลืมตาขึ้นก็เป็นผนังบ้าน
อืม
ก็ลุกขึ้นทันที คือเรี่ยวแรงไม่รู้มันมาจากไหน คือเหมือนกับเราไม่เคยป่วยมาเลย
อืม
ลูกหลานก็เตรียมจะไปโรงเรียน ก็มาคุยกันอยู่ข้างหน้า
อืม
ก็ ออกไปหาลูกหลานก็เลยบอกว่ายายกลับมาแล้ว ยายหายแล้วนะ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นคือพูดไม่ได้ พูดพูดก็จะเสียงสั่น
โอ้ โอ้
พูดไม่ได้ กินข้าวไม่ได้
โอ
พ้อเช้าวันนั้นหลังจากที่เราเห็นภาพนั้นน่ะ ภาพตอนเช้าน่ะ
โอ้
ค่ะ มันก็เหมือนกับเราไม่ได้ผ่านช่วง ช่วงร้ายๆมาเลย
โอ
จะกลับมาเป็นคนเดิม
้
เสียงแจ๋วๆไปคุยกับลูกหลาน
อืมอาจารย์
ยายกลับมาแล้วนะ ยายหายแล้ว
อืมอาจารย์แม่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันไหม
บอกหลานงั้น หลายวันค่ะ
แล้วกินอะไรทีนี้ ผลไม้
ไม่ ไม่ค่ะ กินอะไรไม่ได้ก็จะให้ลูกไปซื้อโจ๊กถุงนึงก็กินอยู่
กินไม่ได้เลย
สองสาม วัน กินได้ทีละช้อน
โอ
กินพอได้กินยานะคะ
้ตอนนั้นป่วยเนาะ
ใช่
โอ
จะกินไม่ได้เลย
้ โอ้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 
ค่ะ ก็นับจากวันนั้นก็คือหาย
เหมือนก็จะบรรลุ
ก็เลยว่ามา
โอ้
มานึกย้อนหลังอยู่ว่า ดูว่า ถ้าเราไม่มีสติ ถ้าในวันนั้น ที่เราเป็นสองครั้งนะคะ
อืม
ที่อาการหนักๆ ที่หนาวสั่นน่ะ เหมือนกับเราโดนบีบคอ
อืม
ถ้าเราปล่อยไป คือเราไม่ ไม่สู้กับเขา
อืม
เราไม่มีสติ เราไม่ฝืน เราก็ต้องหมดแล้วตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
สติอย่างเดียวค่ะ
ในครั้งที่สอง
ที่ช่วยเราได้
ครั้งที่สองที่ฝันว่าไปรถผมก็ได้ครับนี่
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจไปกับเขานี่
ไปกับเขาก็ไปแล้ว
เสร็จ เสร็จเลยนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ เสร็จเลย
ในในนี้นี่นี่คือว่าให้ท่านทั้งหลายใช้วิจารณญาณดูกันแล้วกันเนาะคือ ถ้าถ้าโยมแม่ตัดสินใจไปไป ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะก็ก็เหลือแต่ชื่อแล้วค่ะตอนนั้น
ไม่รู้จะเป็นยังไง อืมแต่ถ้าฟังอย่างคนโบราณนี่มันมันก็ฝันไม่ดีอะอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปรถผมก็ได้โอ้แต่ว่าโยมแม่อาจารย์แม่เดิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
กลับเลย
ก็ถึงว่าอ่า
หายปลิดทิ้งเลย หายปลิดทิ้งเลย
หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนไม่ได้ป่วยอะไรเลยค่ะ
โอ้เหมือนไม่ได้ป่วยเลย ไอ้ที่กินข้าวมาไม่ได้หลายวันนี่กลับมานั่งกินปกติเลย
ใช่ ค่ะปกติ เหมือนคนละคนเลยค่ะ
เออแปลกเนาะ
แปลกมาก ทีนี้ก็ ก็มีความคิดว่าคน เด็กผู้ชายที่จะมารับเราน่ะ เขาคือ
อื
ยมทูตไหม
อืม
คือผู้ผู้นำส่ง
มอันนี้นี่ความสงสัย
อืม
เนาะ
อ่า
เพราะว่าเดิม เดิมทีตามความเข้าใจของเราที่เรารู้มา ก็คือจะเป็นผู้ชายร่างใหญ่
อ่าร่างใหญ่สูงใส่ผ้าแด
ตัวสูงใส่ผ้าโจงแดง ใช่ไหมคะ
แดงใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่
ที่เราเข้าใจกันอย่างนั้น
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็คือเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดา เหมือนเขาเป็นไรเดอร์
อ่า
รับส่งอาหาร อะไรประมาณนี้
อ่า
แต่เขามีหน้าที่รับส่งวิญญาณ
อ่า รับส่งอ๋อ
ค่ะ
เราก็เดินตามตามเขาไปโอ
คิดว่าเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
้ อืมอืม
รอดมาได้ด้วยบุญเนี่ยสติประจิตมีสติ
ค่ะสติของเรา
บุญกุศลก็สร้างมาเยอะเนี่ย
อืม
อืม
ท่านบอกนี่
ค่ะ
คือบุญ
อืม
บุญด้วย
นี่คือพอตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้โยมแม่ก็หายปลิดทิ้งเลยนะ
ค่ะ ก็หายค่ะ
ไม่เป็นอีกแล้ว
ไม่ ไม่เป็น
โอ้ที่เคยแบบ อยู่ๆมาก็ดิ้นบ้างอะไรบ้างชักกระตุกอะไรไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มี ไม่มีค่ะใช่
ไม่มีเลย โอ้หายมาประมาณประมาณ
ค่ะ น่าจะเป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้ว
ค่ะ เป็นปีแล้ว
ปกติได้
ค่ะ
โอ้ตั้งแต่วันนั้นมา
จากนั้นก็เดินสร้างแต่บุญใช่ไหม ลูก
ก็ปกติก็สร้างอยู่แล้วค่ะ
ก็เดินก็เดินสร้างบุญคือเหมือน่ทำตุงทำอะไรจะไปไหนแม่
ใช
อืม
บอกเงี้ยก็
อืม
จะเป็นเป็นสายนี้น่ะค่ะ
ทำ นี่สุดท้ายก็
อืม
เรื่อง อ่า
ใหม่ๆนี่ก็เอาไปที่วัดมอสวรรค์นะเนาะ
อืม
ตุงเพิ่นทำ
โอ
จะจะเป็นผู้ส้ร้างความงามมากกว่าค่ะ
เองก็มัน ทำตุงนี่มันต้อง
นาฏศิลป์เนาะ
ใช่ค่ะ
นั่งนะลูกมันมันต้องนั่ง
นาฏศิลป์
ค่ะ
ประดิษฐ์ประดอยทีละ
ต้องใจเย็น
ค่ะ
ใช่อ่ะ
ต้องใช้ศิลปะ
เวลาเราเรา
อืม
ต้องความพยายามความเพียร
ทำมันก็มีมีสมาธิอยู่แล้ว
อืม นั่นแหละ
อ่า
เหมือนเรานั่งสมาธิเหมือนกัน
แล้วของที่อาจารย์แม่ก็ทำนี่ส่วนมากมีแต่ถวายเกี่ยวกับของสูงเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ถวายเกี่ยวกับพุทธเจ้าเกี่ยว
นี่ก็เข้าโบสถ์
ค่ะ
กับโอ้โหเกี่ยวกับพุทธเจ้า
นี่ก็มาขึ้น
ค่ะ
พุทธสถานลานธรรมวันออกพรรษาท่านก็ทำมา
โอ้ อืม
ถวายปู่เนี่ย
อืม
ก็ท่านคนแรกถึงบอกว่าเอามาถวายนี่ท่านนำมาคนแรก
อืม
มาขึ้นลานธรรมหลวงปู่คำนี่นะท่านเป็นคนเอามา
อืมอ่ะเดี๋ยวจะมาจะขอสรุปเนาะโยมแม่เนาะอาจารย์แม่เออ สาธุ ญาติโยมทั้งหลายก็ได้รับฟังจาก อาจารย์แม่หรือว่าคุณครูพวงพรศรีสมบูรณ์ได้กล่าวเล่าให้ฟังเรื่องของโกงความตาย ก็ จับ ใจความได้อย่างชัดเจนโดยความเป็นจริงแล้วท่าน คุณครูพวงพรหรือว่าอาจารย์แม่นี่ก็ท่านก็ทำบุญสุนทานมาโดยตลอดนั่นแหละแต่ว่า เหตุการณ์ที่ได้เจอมาก็เกิดความสงสัย มาโดยตลอดนะแล้วว่า มาวันหนึ่งก็ป่วยเนาะโยมแม่เนาะอาจารย์แม่ล้มป่วยแล้วก็อย่างที่อาจารย์แม่ได้เล่าให้ฟังว่ามี ชายคนหนึ่งได้นำเดินไปแล้วก็ ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังก็คงจะ ได้แลเห็นว่าเป็น เพราะบุญกุศล นะที่ได้สร้างสมอบรมไว้นะด้วย การเป็นครูนาฏศิลป์การสอนศิลปศิลปวิทยาแล้วก็ให้อาชีพเนาะแก่ลูกศิษย์มากมายหลายคนได้ทำมาหากินเกี่ยวกับการฟ้อนรำบ้างเกี่ยวกับการประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมายหลายอย่างแล้วก็ได้ทำคุณงามความดีถวายเป็นพุทธบูชาตรงนี้ทำให้อาจารย์แม่ได้เหมือนกับถูกดึงสติให้กลับมาไม่ต้องไปกับรถเขาแล้วพอฟื้นขึ้นมาจากคนที่ป่วยกินข้าวไม่ได้หลายวันตรงนี้ฟังแล้ว เป็นหัวใจสำคัญเลยว่าคนล้มหมอนนอนเสื่อเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ล้มหมอนนอนเสื่อคือว่า ไม่ได้ กินข้าวมา ก็คือว่ากินโจ๊กก็กินได้วันละช้อนแค่ประคองชีวิต
กินพอได้กินยา
ประคองชีวิตพอได้กินยาแต่จู่ๆมาในคืนวันนั้นพอ เสร็จจากคืนวันนั้นอาจารย์แม่กลับมา แล้วก็พอตื่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนเหตุการณ์ปกติความป่วยความเจ็บอันตรธานหายสิ้น นะไปโดยปริยาย นะอย่างนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายสดับรับฟังแล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับบุญแล้วแหละนะถ้าโดยพิจารณาเนาะคุณโยมอาจารย์แม่นางโยมแม่นางเนาะบุญกุศลเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้นก็ถือว่าเราก็มาทำบุญสุนทานกันนะ อาจารย์แม่หรือคุณครูพวงพรก็ยังเดินทำบุญสุนทานอยู่นะอย่างนั้นญาติโยมก็ชีวิตเรามีหวัง นะยังต้องเกิดรีบทำเถิดความดีย่อมมีผลบุญจะนำตามลิขิตชีวิตคนติดตามตนต่อไปในโลกาอยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถาได้ช่วยชาติบ้านเมืองเรื่องลือชาได้ฉายาวีรชนคนดีเอ่ยพวกเราทั้งสามท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้และญาติโยมทุกคนก็ มีชีวิต ปัจจุบันนี้มีลมหายใจ เราได้นอนในแต่ละคืนตื่นขึ้นมาถือว่าเราโชคดีแล้วนะเรายังได้ตื่นขึ้นมามองเห็นท้องฟ้ามองเห็นต้นไม้มองเห็นแผ่นดินมองเห็นผู้คนมากมายนั่นแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังไม่ตายนั้นเราก็หมั่นขวนขวายดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีด้วยกันความดีเหล่านี้แหละก็จะเป็นที่พึ่งแก่พวกเราทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายบายตึกเจียออยเตรียนสรูน เจริญพร
สาธุ